เข้าไปได้
Okay.
คนต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดี ชิว อุ๊ปส์ อะไร นั่นมันแมว ห้ามแมวเข้า ดูป้ายสิ ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้ามาที่นี่ เด็ดขาด แย่จังเลย แมวน้อยน่าสงสาร ชิว เข้าไปได้ เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน สิ่งสำคัญอย่าให้เขาสังเกตเห็น นี่ของเล่นให้เด็กน้อยดูสิ นี่มันอะไรเนี่ย อ่ะขอโทษค่ะ อะไรฉันเข้าใจแล้วจะไปเดี๋ยวนี้ เมื่อไหร่พวกนี้จะเข้าใจสักที แต่ของเล่นสูงจริงๆ
Hello.
สวัสดีค่ะ ดูนะ เราไม่อนุญาต ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป ฉันไม่รู้มาก่อนทำยังไงดีใส่ไว้ในกล่องไว้ อยู่ในกล่องก่อนนะเด็กดี เดี๋ยวจะกลับมารับ แย่ที่สุดเลย อะไร ฉันมีแมวทำยังไงดี ฉันไม่อยากทิ้งมันมาที่นี่ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฮะ ไอเดีย ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้เสื้อแบบนี้ โอ้ยคุณหมอ ฉันท้อง ท้องฉันใหญ่มาก ให้ฉันเข้าไปเถอะ หมอขอฟังก่อน โอ้โอ้ เออ นั่นเสียงอะไรอ่ะ มันแปลกๆ เธอหลอกฉันใช่ไหม ฉันรู้ว่ามันคืออะไร เสียงแมว ไม่นะ อย่าเอาแมวของฉันไป เดี๋ยวหยุดก่อน เธอมีอะไรหรือเปล่า ต้องตรวจสอบ อ่า เต่างั้นเหรอ เธอเอาเต่าเข้าไปไม่ได้ ฉันต้องใส่มันไว้ในกล่อง หมอใจร้าย เข้าไปได้แล้ว อะไรแมลงสาบตัวน้อยที่รักของฉัน เขาจะเอามันไปด้วยเหรอ มันน่ารักนะ ใช่แล้ว ฉันทำเหมือนหัวแตก โอ้ยคุณหมอเจ็บหัวจังเลยค่ะ ให้ฉันเข้าไปเถอะนะ แน่นอนเข้าไปสิ หวัดดี แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ไม่เป็นไรนะ ดูสิ ฉันเอาเพื่อนมาด้วย นี่ไง เจ้าตัวเล็กของฉันอยากเจอเขาไหม ไม่ ไม่เข้าใจอะไรเลย มันน่ารักจะตาย
Hmm.
สวัสดีฮะ
Okay.
เข้าไปได้แล้ว ขอบคุณฮะ เดี๋ยวก่อน ใครบอกให้เอาสัตว์เข้ามาเนี่ย เอาเข้าไปไม่ได้นะ เอามานี่เลย ทีนี้เข้าไปได้แล้ว
Oh, no!
โอ้ไม่นะ หอยทากของฉัน ฉันจะไม่ทิ้งแกไว้คนเดียว โอ้ไอเดีย เอาล่ะ นั่งนิ่งๆอยู่ตรงนี้กันนะ ฉันจะใส่ชุดคลุม และก็แกล้งเป็นแม่ครัว เอาล่ะ จากนั้นวางหอยทากไว้ในนี้ และก็ปิดด้วยโจ๊ก ต้องทำให้เนียน เขาจะได้ไม่สงสัย สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวก่อน นั่นมันอะไรนะ ไหนมาดูกัน โอ้ย โจ๊กเหรอ ไม่น่ากินสักนิดเข้าไปได้แล้ว สำเร็จ อ๋อ ของอร่อย หิวพอดีเลย นี่จ้า อ่ะโจ๊กไร้รสชาติฉันจะไม่กิน ใจเย็นๆก่อนดูสิว่าฉันมีอะไร นี่ไงเจ้าตัวน้อยน่ารักของฉันอยากเล่นไหม อ๋อหอยทากน่ารักจังเลย
Hey!
เอาละ นี่มันอะไรเนี่ย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้เห็นไหม เอามานี่เลย นี่เข้าไปได้แล้ว เจ้าตัวน้อยน่ารัก ฉันชอบหนูแฮมสเตอร์ แต่ว่าฉันมีปลา ทำยังไงดี ฉันยังเอาพวกมันเข้าไปด้วย โอ้ ฉันนึกออกแล้ว ใส่ชุดคลุม และเอาสิ่งนี้เข้าไป ปลาตัวน้อยของฉันจะไม่ทิ้งพวกแก แบบนี้หมอต้องเดาไม่ถูกแน่ เป็นความคิดที่ดีมาก สวัสดีค่ะ ฉันคือนางพยาบาล ให้ฉันเข้าไปได้ยัง แน่นอนเข้าไปซิ ได้ผล
Goodbye.
ส่วนเราจะมาเล่นกันต่อ สวัสดีค่ะ ถึงเวลาทำหัตถการแล้วเหรอ ไม่ดูสิว่าฉันมีอะไร นี่ไง เพื่อนรักของฉัน ฉันบอกแล้วจะไม่ทิ้งปลาไว้ข้างนอก และก็มีตัวที่สองด้วย
Awesome!
ปลาทองของฉัน ดูสิ จริงด้วยปลาทอง ขอบคุณสำหรับน้ำนะ โอ๊ย นั่นอะไรอะปลาเหรอ มันมาอยู่ที่นี่ยังไง เธอดื่มปลาเข้าไปจริงๆ น่าเบื่อเข้าไปได้แล้ว โอ้โห สวยเหลือเกิน อย่างกับนางฟ้า ฉันไม่เคยเจอใครเหมือนเธอมาก่อน ฉันคิดว่าฉันกำลังตกหลุมรัก โอ้ เดี๋ยวก่อนคนสวย สวัสดีค่ะ ฉันขอผ่านเข้าไป ส่วนพวกคุณสุดหล่อเอานี้ไปเลย โอ้ ต้องแบบนี้สิ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย พวกเขานี่ตลกจริงๆ ฉันไปก่อนนะ ฉันด้วย จะไปไหนอ่ะ หยุดเลย เออ ก็ได้เข้าไปสิ ฉันมาถึงแล้ว โอ้โห เฮ้ย โดนจ้องอีกละ จริงๆ แล้วมันคือหนูแฮมสเตอร์ของฉัน เด็กดีของฉัน โอ้ยเข้าใจแล้ว มานี่มาเด็กดีมาเล่นด้วยกัน น่ารักจังเลย เด็กน้อย มัวนอนอะไรอยู่ ฉันต้องเข้าไปข้างใน ดูทางนี้ก่อนสิ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป สวัสดีค่ะขอเข้าไปได้ไหม ได้ได้เข้าไปสิ โอ้ยไม่นะ ฉันจะไม่ยอมทิ้งสัตว์เลี้ยงของตัวเองโอ้ฉันนึกออกแล้ว ก่อนอื่นต้องถอดฝาช่องระบายออก ทีนี้เข้าไปได้แล้วเพื่อนรักของฉันเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะ เท่านี้ก็เรียบร้อย จากนั้นก็แค่เดินเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรสวัสดีค่ะฉันต้องเข้าไปข้างในขอดูกระเป๋าก่อนนะ
Hmm.
นี่มันอะไรเนี่ยชีสเหรอ แค่นี้เองนี่นะก็แค่นั้นแหละค่ะฉันชอบมันเข้าไปกันนะ เอาล่ะต้องหาที่ระบายอากาศอ้าวอยู่นั่นไงมันอยู่ไหนนะชีสหนูน้อยต้องหิวอยู่แน่ๆเธอทำอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลย แล้วหนูของฉันอยู่ไหน น่าจะมาถึงแล้ว ในที่สุดแกก็มาถึง ฉันไม่สงสัยเลยแกฉลาดสุดๆฉันรักแกที่สุดเลย มาเล่นกันเถอะ นี่มันอะไรเนี่ยห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเด็ดขาด ได้ยังไงกันนะขอร้องคุณหมอ
Okay.
ใส่มาในกล่องเดี๋ยวนี้เลย แย่ที่สุดเลย โอ้ยหน้าตาพิลึกเข้าไปได้แล้ว ฉันมีหมา ทำยังไงดีเจ้าหมาที่รักฉันจะไม่ยอมทิ้งแกไม่ต้องห่วง ฉันมีไอเดียแล้ว เอาล่ะ ก่อนอื่นต้องถอดเสื้อ และก็พับหมวกนิดหน่อย และคันเบ็ด และจากนั้นใส่แว่นตาดำ ต้องแบบนี้สิเหลือแค่เล่นเป็นคนตาบอด เราต้องทำได้โอ้ยหยุดก่อนนะห้ามเอาสุนัขเข้ามาโอ้ยขอโทษเธอตาบอดนี่นะ โอ้ย ลูกบอลของฉันมันตกไปแล้วไม่ อะไรเกิดอะไรขึ้นนี่แกจะไปไหนนะ ฉันไม่เข้าใจเลย กลับมานะฉันต้องจับมันให้ได้
What's the matter with you?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่เข้าใจจริงๆ หยุดวิ่งได้แล้วฉันเหนื่อยเฮ้ยจับได้แล้ว ทำแบบนี้เป็นเด็กไม่ดีเลยนะ เธอไม่ได้ตาบอดนี่นะออกไปเลยพร้อมกับเจ้าหมาให้ตายเถอะ